สวัสดีมีความสุขหลายๆจ้ะพี่น้อง โอ้ย บ่แม่นข่อยตั้งท้องอ่อนอ่อนๆติพี่น้อง คือนึกอยากกินของเปรี้ยวๆ อยากกินต้องเฮ็ดกิน นี่แหละ ไปซื้อบักม่วงนะ ได้บักม่วงมาจากป่าหิมพานต์จ้า ก็เลยสิมาก้อยบักม่วงใส่กุ้งสดจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้สับบักม่วงเป็นเส้นๆ หรือว่าขูดเด้อจ้า สิเฮ็ดแบบโคโลเคเลจ้า สูตรกะเทยดงจ้า สับโคโลเคเลแล้วเราก็ไปเตรียมเครื่องเลยจ้า ใส่กุ้งสดลงไป ปรุงรสตามใจปากเฮาจ้าพี่น้อง บักพริกป่น ข้าวคั่ว น้ำตาลทราย แป้งนัว นี่เด็ดสุดคือปลาร้าสับนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำปลา น้ำปลาร้า คนเลยบัดนี้พี่น้อง ใส่หอมแดงลงไปแล้วก็คน อันนี้จะออก ถ้ากินเปรี้ยวค่อยๆ จะออกหวาน หวานนำจ้ะ แล้วก็เค็มตาม แล้วก็สิใส่บักหอมแดงหลายๆ มัก เวลาก้อยกุ้งจะมักหอมแดงเยอะๆ จ้ะ เสร็จแล้วเห็นบ่พี่น้อง เป็นตากินบ่เนี่ย เหนียวตุ้ยๆ เนี่ย เหนียว <laughs> น้ำตาลมันละลายแล้ว เห็นบ่ คนจนน้ำตาลละลายจังซี่ล่ะ แล้วก็ตักใส่จานเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย ลูกข่อยดิ้นแล้วพี่น้อง ข่อยขออนุญาตไปกินก่อนเลยจ้า ลูกถีบ ลูกถีบท้องข่อย บายบาย